สองศูนย์พี่แก่ใครได้เล่นช้อย ไม่ต้องเหยียบครับกระทืบแม่งได้เลยครับ
จริงป่ะ
จริง โอ้โห ปาฏิหาริย์เกียร์ แซด เอฟ มิหน้าล่ะฮีโน่มันถึงทำเจ็ดเกียร์
พี่ดีครับ
ไม่ดีดไม่อะไรเลย
สองศูนย์สี่ตัดสินใจเลือก track อะไรครับ
แท็กบีครับ
จริงเปล่า
มาแล้วครับ
โอ้โหสองศูนย์สี่เลือกบีเลย
อาร์ ที โอ นะครับ รบกวนนะครับถ้ารถท่านไม่มีประกันภัยนะครับย้ายที่จอดด่วนครับไม่งั้นท่านได้สีใหม่แน่นอนครับ
ขอรถผมไปแทนได้ไหม
แม่ประนอม แม่ประนอม มาแล้วครับ
โอ้โหดำนี่สีของสี่อยู่แท็กบีใช่ไหมแท็กบีใช่ไหมครับ
สองศูนย์สี่อยู่แท็กแท็กบีครับ
โอเครู้เรื่องครับ
โอ้ยไม่ยอมครับ take ไกลกว่าด้วยครับเออมึง take เท่านี้กู take เท่านี้ทำไมเล่าทำไมเล่าขิงนะดูครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ใครชนะไปชิงหนึ่งแพ้ไปชิงสามครับ อ่าเมื่อกี้นี้เสี่ยม่อนครับเสี่ยม่อนเลือกเลนเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องช่างปิงก่อนช่างปิงครับช่างปิงเลือกเลนเลย ช่างปิงเลือกเลนเลยครับชิงสาม อ้าวคู่นี้ใครแพ้ให้วิ่งเข้าเลน B เลยนะครับช่างปิงไปรอเลน A แล้ว
ถูกต้องครับเขา standby อยู่แล้วครับ
อ่าทีมงาน co-driver ดูนะครับ
อนุญาตให้พี่เลี้ยงเอาขานะครับดักล้อไว้ได้นะครับ กันไหลครับ ไฟสองดวงครับ
พี่ครับถ้าพร้อมแล้วกดแตรให้กรรมการนะครับกดแตรด้วยครับ A พร้อมแล้วครับ B พร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วกดแตรครับ ไปแล้วครับโอ้โห
เอาชูเราไปก่อนครับ
เอออกตัวดีกว่าครับ
ตีชูเราไปก่อนเลยครับแล้ว
เอาครับ
ปีนำเลยครับ
บีทองชัย
นำเหมือน
เลดี้เลดี้เลดี้
สูสี บีมันจะนำบีมันจะนำ
ได้เลยครับแม่ประนอมแม่ประนอมโอ้โห แม่ประนอมสองโฟสี่เลยครับ โอ้ใครมาเนี่ย ลุยดีเซล
แม่เจ้า เนี่ยครับ battle มันสนุกเงี้ยครับพี่เวลามาเป็นที่หนึ่งก็ใช่ว่าจะมัน
อ้าวขึ้นมาแล้วไง อ่า
ก็ใช่ว่าจะชนะ
ได้ยินผมไหมครับเฮ้ยพี่วนกลับย้อนสอนมาเลยได้ไหมเขาเข้าไม่ได้ไงรถมาสูง ยกได้ยกได้ โอ้โหช่างปิ๊งดูแล้วหน้าดูช่างปิ๊งโอ้โหโอ้โห รถหมายเลขสองศูนย์หนึ่งช่างปิ๊งเพชรบุรีครับยาลูลา ขับดีมากนะครับ สุดยอด ผมขับให้ป่ะ เอาป่ะ โอ้หก บี จี หก บี เอฟ ขับมาหมดแล้วพี่ ขับรถพ่อพังคาตีนเลยครับทุกวันนี้ถือต้องมาพากเลยครับ พ่อบอกอย่าเอาเลยสมบัติกู
อ่ะมาครับ คู่ชิงอันดับที่สาม
พ่อบอกว่าตอนแรกจะซื้อรถไถให้ครับเพราะผมเป็นลูกที่ดีมาก ครับ
ครับ
พ่อบอกว่าให้ตื่นมาคนอื่นนี่ให้ล้างรถใช่ไหมครับของผมเนี่ยพ่อจะซื้อรถไถมาตื่นมาก็ล้างผ่านตกเย็นก็ล้างผ่าน
โอ้โห
พ่อซื้อรถไถมาบอกมึงไม่ต้องล้างคนอื่นครับมึงล้างตรงผ่านอย่างเดียวเพราะมึงเกิดมาเพื่อล้างผ่าน
ผ่านอะไรพี่ผ่านไหน
ผ่านรถไถครับ
เอามาครับ
หัวลากต่อจากรุ่นนี้ครับ มาแล้วครับเมกาห้าร้อยพี่ครับขอแรกหน่อยครับช่วยกันยกสายไฟหน่อยครับ ถ้าพี่จับสายไฟเสร็จแล้วพี่ยืนยิ้มนะครับแสดงว่าพี่ได้รับสารจากสนามเทพนครแล้ว ไปเป็นสารสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับพี่จะยืนยิ้มอยู่คนเดียวแล้วเยี่ยวรัดน้อง ฝากรบกวนพี่ด้วย เอาเลยครับโอ้โหนี่แหละฮะฝีมือครับ รถกระบะเลี้ยวไม่พ้นครับสิบล้อเข้าได้ครับ มาครับทีมงานของ
มาครับ คู่ชิงอันดับที่สาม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 
ลง ไล่วสันต์ลูกเรืองครับ
เจอกับ
เจอกับช่างปิ๊งเพชรบุรีครับ
ว้าว
เอาไง
เอาไงเอากัน
ไปเลยพี่ ขวาไปขวาไปชิดขวาไปชิดขวาชิดขวาไปชิดขวา
ขวาไปขวาไป
อ่ารบกวนบอกคนเดียวครับพี่ เข้าได้ไหม ต้องยกต้องยกสายไฟ โอ้โหเป็นกำลังใจให้พี่คนที่ยกสายไฟตบมือให้พี่เขาด้วยครับผมปาฏิหาริย์อาจารย์คงครับ
โอ้โหเข้าได้พี่
สุดยอดครับพี่เขาทำลายทาให้ครับ
ขนาดว่ารูนิดเดียวยังเข้ากันได้
สุดยอดครับ
สิบล้อคันเบลเลอร์รูนิดเดียวเข้าได้เฉย
น้องแอนจำไว้นะใหญ่ขนาดนี้ก็เข้าได้นะพี่เอาน้ำลายทาหัว
อันนี้ล้อหรือว่ารถแข่งหรือยังไงรถบรรทุก
รถบรรทุกครับ
รถไถ
รถไถ
เข้าได้หมด
เอาแล้วครับจากสุโขทัยครับสุโขทัยครับ
สุโขทัย
เป็นรถบรรทุกพืชผลการเกษตรครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ส่วนฝั่งซ้ายครับรถช่างปิงครับเป็นรถทรงแผงทึบเขาเรียกว่าวัยรุ่นร้อยตันครับรุ่นนี้เป็นที่โปรดปรานของตาช่างลอยนะครับและขนส่งควันดำเป็นอย่างยิ่ง
อ่า ทำไมฮะ
รถอุดแผงแบบนี้ครับทำให้บำรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายปีถึงหลายหมื่นเลย
โอ้โห ไม่ยอมกันเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ
คู่นี้ครับพี่ดี ใครชนะ
ฮีโน่ฮีโน่จะได้เปรียบครับ
สาม แพ้ที่สี่
แซด เอฟ เหมือนกันเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดเกียร์เดินหน้าแบบพวกเจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับ
แซด เอฟ ทั้งคู่ครับ เอาละครับอยู่หนึ่งสามสี่ไม่ต้องดูครับไปดูเกียร์ห้าครับห้าหกเจ็ดแปดครับว่าใครสลัดหัวแล้วแม่นกว่ากันครับ ออกตัวไม่ต้องดูครับฟังเสียงตอนเกียร์ห้าอย่างเดียวครับ แซด เอฟ ทั้งคู่
มาดูครับ
พร้อมแล้วกดแต่ครับกดแต่
ส่งสัญญาณให้กรรมการครับ
กดแต่ครับทั้งหมด โอ้ยิงไปครับโอ้ อย่างนี้ทั้งปิงแน่นอนครับ
โอ้ยช่างปิงชุดยาวๆโอ้
โอ้ ห้าสี่ได้ด้วยครับ
ย
ห้าได้ครับเรียบร้อยครับสิบสี่หกครับสิบหกหนึ่งครับลิเกเลอร์ ช่างปิงรับถ้วยที่สามครับ
โอ้โหดับไฟครับแม่
คู่ชิงหนึ่ง
ระหว่างหมายเลขสองศูนย์หกเจอสองศูนย์สี่ สองศูนย์หกอู่ท้ายคลองสี่ เจอสองศูนย์สี่อู่หนุ่ยดีเซล
เสียม่อนสวนพึ่งอู่ท้ายคลองสี่ เจอ ไอ้รถเชฟขาวของใครอ่ะไอ้ไททันนะครับ
เจอ เจอหนุ่ยดีเซล
รถน้ำแข็งไททันสี่ประตูขยับเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไททัน all new เหรอ all new เหรอ หนึ่งจุดเก้าเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมเหมือนไททันใหม่เลยวะ จบจากรุ่นนี้ครับหัวลากครับ
เตรียมตัวเลยครับ
จ๋า รถอะไร คันไหนอะ ดีแม็กขาวเหรอ ขยับให้หน่อยครับพี่ผมเข้าใจดันไปชนะรถที่ qualify ได้อันดับหนึ่งมาทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ
อะไร รอบชิงแล้วก็ battle อะไรเกิดขึ้นได้ครับพี่ที
เลขเอ นุยดีเซล
ครับ
เอาให้ชัวร์ก่อนครับ แม่ประนอมนุยดีเซล
เล่น
คอยดูครับพี่ๆสามยี่จะแดกสามหกหรือสามหกจะยกซดสามยี่ ศึกแห่งเครื่องคอมมอนเรลศักดิ์ศรีตระกูลอีซูครับ
โอ้โห ชอบเทคเอมากเลยขาวชั่ว
หกยูแซด กับ หก เอช เค
ขอบคุณข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสายบรรทุกของพิธีด้วยนะ
อุ้ยอุ้ย
แล้ว
โอ้โห
แท็กเอ
ยอมกันที่ไหนยอมกันที่ไหน
แท็กเอเป็นรถต้นสายนะครับพี่ดี
ครับ
เอามาแบกครับ
หก เอส ดี หนึ่งเหรอช่างหน่อย หก เอส ดี หนึ่งเหรอ หก เอส ดี โอ้สุดจริงไหม
แล้วแบกเขามันเร็วอ่ะ
ครับ
ไม่มีกล่อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ไม่มีอะไร
ต้องบอกก่อนว่าสามหกคันนี้ไม่มีบังฝุ่นนะครับฉะนั้นไม่มีอะไรต้านลมครับ
ครับ
ในการแข่งแย่งระยะสั้นแบบนี้
สั้นมากไหม
แล้วใช้ท่อสั้นด้วยครับสามหกคันนี้ครับ
อย่าพูดอะไรที่มันสั้นๆเข้าหัวใจ
เอา สั้นเท่ากับเจียวพี่แก่เลยครับ
ถุย
พี่แก่ครับเขาว่าพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาเขียนไว้ข้างหลังว่ารถลากพ่อ
เฮ้ยจริงเปล่า
ลากพ่วงพี่ต้องบอกอย่างนี้
โอ้ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้กับการหน้าสั้นครับ
บีบแต่หรือกระพริบไฟนะครับกรรมการจะขอว่านักแข่งพร้อมหรือไม่
อย่ากระพริบตาอย่างเดียวครับ
ยังไงก็ลุยดีเซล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 
ลุยดีเซล
เหลือ
โอ้โห
มาลุยลุยดีเซล
แท็กมีเหมือนลำไฟครับโอ้โห
โอ้แท็กบีกลับไฟครับ และคอมโบเร็ว อ่ะ และ เทพเจ้าเทพเร็วและบรรทุกจบแล้วนะครับจบแล้วลุยดีเซล
โอ้ กองเชียร์เยอะเลยครับ
สุดยอดลูกพี่
มาหัวลากหัวลาก
อ้าว
สองร้อย สองร้อย
หลบเลยครับ